Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพียงแค่คนเดียว ฉันรักฉันเดียวหัวใจ เหงาหัวใจเหลือเกิน และฉันทนต่อไปไม่ไหว อยากจะบอกว่าฉันมีเพียงความรัก อยู่เต็มหัวใจ รู้ มีใครเธอไหม
ได้ยินไหม ฉันยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหม ว่าฉันมีเพียงความรัก อยู่ตามหัวใจ ที่ต้องการฉันไม่ฝันจะบอกหัวใจ คงต้องมีใครตลอดไป สวัสดีครับ
เจฟและอิงฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห สุดยอดมากทั้งคู่เลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
สักนิดหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะเข้าคำถามอยากให้ทักทายแฟนๆ แล้วก็ทุกคนที่มาที่สักนิดหนึ่งฮะ
อืมสวัสดีครับเจฟซาเตอร์ครับ Hi guys, it's me Jeff Sater. I'm here with with who?
สวัสดีค่ะ อิงฟ้าค่ะ ดีใจที่ได้เจอทุกคนค่ะ
ครับ คือในตอนแรกที่เราเห็นตัวอย่างภาพยนตร์นะฮะ ในนั้นคือแบบฟาดฟันกันสุดๆ แล้วก็มีช็อตเด็ดเยอะมากๆ วันนี้มาบนเวที เพลงนี้เพลงรักก็แบบฟาดฟันกันไปมากๆ นอกจอถามจริงมีการแบบฟาดทุเรียนใส่กันบ้างไหม
เออในหนังอาจจะฟาดฟันกัน
ครับ
หนักหน่วงนิดนึงแต่ว่าในความจริงเราผมชื่นชมเขามากในฐานะนักแสดงคนหนึ่งที่แบบ
อืม ครับ
professional เขาเก่งมากครับผม
ครับ อิงฟ้าแล้วครับทำงานกับเจฟเป็นไงบ้าง
ก็สนุกค่ะ เป็นคนที่ลุยๆเหมือนกัน แล้วก็ความที่เราคล้ายกันในความเป็นศิลปินด้วย พอทำงานแล้วก็มันมันเหมือนมีแบบ attitude ไปในทางที่เทียบเอ่อทิศทางเดียวกัน มันก็เลยออกมาแบบ
ที่ดี ครับ
อย่างในหนังเลยค่ะ ระเบิดระเบ้อมาก
อืม
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าในตัวอย่างนี้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นจริงไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
อ่า
แต่ว่าถ้าใครที่ดูแล้วนะคะ หรือว่าวันที่ ยี่สิบสอง ที่เข้าไปดูแล้วเนี่ย ในช่วงที่มันอาจจะมีการหักมุมก็ได้
อืม
อย่าเพิ่งสปอยนะคะ
โอเคนะเพลงนี้ชื่อว่าอะไรครับ
เอ่อเหมือนวิวาห์ครับผม
เหมือนวิวานะครับซึ่งข่าวดีก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะได้ฟังเจฟร้องเพลงนี้สดๆ
ครับผม
บนเวทีนี้ครั้งแรกในโลกฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมก็ได้ครับ
อ่า ซึ่งอิงฟ้าครับเดี๋ยวเราลงไปนั่งฟังกันก่อนด้านล่าง
ได้ค่ะ
นะครับ โอเคนะฮะส่งไปที่ให้เจฟเลย
ทำให้ฝนกลับรังแก เหยียบดวงใจ ฝนร่วงโรยนั้นรักเปลี่ยนไป จากเคย ลมพัดแรงเท่าไร ตอบฉันหากเท่าไร หากเท่าไร จงเต้นรำยันฟ้าต้องนำขอแค่เพียงเธอทุกทุกวัน
ขอบคุณครับเจฟซาเตอร์ฮะ โอ้ เหมือนเราตกอยู่ใน งานวิวาห์
อยากกินไส้อั่วเลย
โอ้ feeling ได้มาก
ครับผม
เมื่อกี้นี้เนี่ยตอนที่เจฟร้องนะครับเราก็จะเห็นภาพบางส่วนของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้
ครับผม
อยู่ด้านหลังด้วย
ใช่
เราจะได้ดู music เต็มๆตอนไหนฮะ
น่าจะได้ดูช้ามากครับผมวันพรุ่งนี้ครับผมหกโมงเย็น
โอ้ช้าจริงด้วยฮะ
ช้าครับผมใน Channel เจฟซาเตอร์ครับผม
อ่ะพรุ่งนี้หกโมงเย็นนะฮะ Channel เจฟซาเตอร์ฝากแชร์กันด้วยเลยนะครับ
ครับผมแต่คืนนี้ฟังได้ในสตรีมมิ่งแล้วครับ
อ่าแต่ละคนบอกว่าโอ้ยฟังสดๆไปแล้วต้องไปฟังซ้ำอีก
ได้ครับผม
ใช่ไหมนะครับเอาละครับเจฟอยู่บนเวทีแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงต่อมาเราพูดคุยกับทั้งทีมผู้กำกับนะฮะโปรดิวเซอร์แล้วก็นักแสดงกันสักหน่อยนะครับในโอกาสนี้นะฮะเชิญเลยนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านแรกครับผู้กำกับภาพยนตร์นะฮะคุณบอสนฤเบศกูโนครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับ
ท่านนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
แปลกใหม่ในทางที่ดีใช่ไหม
ในทางที่ดีฮะ
<laughs> ก็เอ่ออย่างที่บอกแหละค่ะว่าจริงๆเราตั้งใจทำหนังทุกเรื่องแบบแบบจริงใจกับไอเดียที่ผู้กำกับนำมาคืออย่างเรื่องนี้ก็จุดเริ่มต้นทุกอย่างมาจากบอสแล้วก็น้องๆทีมบทซึ่งเราก็นิยามมันว่าเป็นหนังรสชาติทุเรียนเป็นหนังไทยรสชาติทุเรียน
ครับ หนังไทยรสชาติทุเรียน
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นผลไม้ที่คนไทยคุ้นเคยอยู่แล้วนะว่ามันเป็นผลไม้ที่มีความเข้มข้น
ครับ
มีความจัดจ้านแหลมคม character มันรุนแรงอะค่ะ character มันมีความแบบ
อืม
extreme อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งก็เหมือนกับทุกๆอย่างในหนังเรื่องนี้เลย <laughs> ค่ะก็ทั้งทั้งตัวบทการกำกับของบอส
ครับ
ความเข้มข้นในการแสดงของน้องๆนักแสดงทุกคนความทุ่มเทในการทำงานความเป็นความเป็นคนคุณภาพของคนรุ่นใหม่
ครับ
รวมถึงคุณแม่สีดาที่เป็นนักแสดง รุ่นแบบรุ่นบุกเบิกของวงการภาพยนตร์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
คือมารวมตัวกันในเรื่องนี้
ว่าคุณบอสเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เริ่มต้นโปรเจกต์ทุกอย่างทุ่มเทมากๆรวมถึงการเดินทางไปถ่ายทำที่ไกลมากด้วย อีกไม่นานเนี่ยนะภาพยนตร์เรื่องนี้จะออกสู่สายตาคนไทยทั้งประเทศรวมถึงทั่วโลกด้วยตอนนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก <laughs> เพราะว่าจริงๆ อันนี้ก็เป็นหนังเรื่องแรกของบอสครับ คือก่อนหน้านี้ก็คือทำซีรีส์มาตลอดจนกระทั่งมาเจอพี่วันพี่เก้งเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ให้โอกาสมาทำภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งพอเรามาลองทำจริงๆครับ มันเหมือน รู้เลยว่าระยะเวลา process แต่ละอย่างทุกขั้นตอนกว่าที่มันจะเสร็จได้อะมันมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งแล้วมันก็มี detail ที่แบบทั้งพี่ๆและทีมงานทุกคนอะตั้งใจกับหนังเรื่องนี้มากๆเนี่ย
ครับ
พอวันนี้จะได้ออกฉายแล้วก็มันมีความรู้สึกแบบดีใจอะที่เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูวิมานหนามกัน
ครับถามบอสถ้าบอสดูไปกี่นานมากๆอยากรู้ครับทำไมถึงตัดสินใจแล้วก็เชื่อใจในภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับผม จริงอย่างแรกเลยก็คือแบบทีมงานทุกคนแหละว่า จี ดี เอช พี่บอสอะไรเงี้ยเราติดตามงานของทั้ง จี ดี เอช ทั้งพี่บอสมาตลอดแล้วก็เรารู้ว่าสไตล์มันจะต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่เห็นบทเราก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงตรงนั้นได้ไหมแต่เรารู้ว่าสิ่งนี้มันดีมากๆมันมันมีการ message การพูดเรื่องความไม่เท่าเทียมซึ่งจริงๆเป็น message ที่ผมอินแต่พอมาเล่นเรื่องนี้ยิ่งอินขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราจะทำให้มันถึงตรงนั้นได้ยังได้ยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็ถ้าวันหนึ่งอ่ะมันเราได้ทำงานที่ชิ้นหนึ่งที่เรามองกลับมารู้สึกว่าโหนี่มันคืองานที่แบบเราไม่เสียใจที่ทำอ่ะมันก็ต้องเป็นงานชิ้นนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันสุดจริงๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ยิ่งยิ่งพอเราทำไปแล้วล่าสุดก็คือแบบได้รับเลือกไปฉายในงาน
อืม ครับ
Toronto Film
อืม
ซึ่งเป็น Top ไฟว์ Movie Film Festival ของโลกไปนี้มันก็โหมันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเรากับหลายๆคนด้วยมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้มันตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ได้มาเล่นเรื่องนี้ครับ
ไม่ได้เริ่มต้นแค่ในไทยแต่ว่าไปถึงทั่วโลกด้วย
ครับผม
ครับอ่ะมาที่อิงฟ้าบ้างอ่ะให้คิดก่อนจะเห็นว่ากำลังใจเยอะมากๆนะครับตั้งแต่ตอนที่รู้แล้วว่าเริ่มโปรเจกต์นี้จนถึงเราเห็น teaser ออกมาทุกคนสนับสนุนกันดีมากๆวันนี้อยากจะขอบคุณอะไรแฟนๆบ้างครับในการที่โอ้โหสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราขนาดนี้ฮะ
ค่ะก็อยากจะบอกว่าทุกอย่างที่เขา support มาวันนี้มันจะไม่สูญเปล่าเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวพี่ฟ้าเองหรือว่าทุกๆคนที่ยืนอยู่บนเวทีคิดว่าสิ่งที่แฟนคลับทุกคนอยากเห็นก็คือสุดท้ายแล้วมันคือความสามารถจริงๆแล้วก็หนังเรื่องนี้ฟ้าเชื่อว่าจะสามารถต่อยอดให้กับทุกๆคนไปได้อีกไกลเลยค่ะเพราะว่าพวกเราตั้งใจกันมากๆจริงๆแล้วก็อยากจะขอบคุณนะคะที่ช่วยกันเล่นเพราะว่าก็เห็นใน TikTok แบบว่าเอาไปใส่เสียงไปเล่นกันนะคะพอจะจำได้ไหมคะว่ามีประโยคว่าอะไรบ้างถ้ายกจะยกตัวอย่างให้อย่างเช่น
อืม
ของแม่สีดาใช่ไหมคะกูบอกแล้วว่ากูจะยกให้มึง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆหลายๆอันที่แบบอันนี้แค่เราปล่อย trailer ออกไปก็ผลตอบรับกลับมาดีมากๆนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจกับเรื่องของวิมานหนามยังไงก็อ๋อ
กำลังหาอยู่ว่าจากส่วนไหน
<laughs> ส่วนไหนจ๊ะอ๋อบทโอเคค่ะอ่ะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ส่วนไหนจะโอเค เออ
อ่าอ่าอ่าขอบคุณที่ช่วยแชร์ค่ะแล้วก็
ครับ
ใครที่ได้ดูแล้วนะคะวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะคะทุกโรงภาพยนตร์เลยนะคะก็ฝากแบบว่ามาแชร์กันหน่อยว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงอยู่ทีมใครนะคะแล้วก็มาดูกันว่าสิ่งที่เดากันไว้จะถูกหรือเปล่านะคะแล้วก็อาจจะมีบางช็อตที่มันมีการหักมุมหรืออะไรก็ตามหรือเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นในเรื่องก็อย่าเพิ่ง
อืม
spoil กันนะคะ
อ่ สิ่งสำคัญคือเราต้องช่วยแชร์กันก่อน แล้วก็อยากให้มาลองตั้งแต่ช่วงแรกๆ ไม่งั้นเนี่ยหลบ spoil ยากมากๆ อย่างที่อิงฟ้าบอกไว้แล้วว่าอยากให้มาดูเพราะฉะนั้นฝากแชร์กันด้วยเยอะๆเลยนะครับ อีกหนึ่งไม่เปิดมาใน teaser เราเราตายเลยฮะ
เอ่อ
แล้วมันมันจะเป็นยังไงต่อไปอะครับเรา
ทำไม วันนี้ผมก็เลยใส่ชุดดำมาไว้อะไรตัวเองนี่แหละครับ <laughs> คือก็เป็นไปตาม teaser เลยครับแต่การตายของผมมีความหมายมากเลยนะครับทำให้สี่ตัวละครได้มาเจอกันครับผม
ครับ แต่ อืม ครับ
ได้เห็นถึงการฟาดฟันของสี่ตัวละครนี้ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
เต้ยรู้สึกไงบ้างที่การตายของเราทำให้เขาเอาทุเรียนฟาดใส่กัน
รู้สึกดีก็ได้ครับ <laughs> รู้สึกไม่ดีสิครับ
เออเออเออ
จริงๆถ้าผมไม่ตายเรื่องก็คงไม่เกิดนะ
เออใช่ไหม
ใช่แล้วก็ต้องฝากติดตามดูครับว่ามันจะฟาดฟันกันขนาดไหนเห็นจาก
อ่า
teaser แล้ว หลังจาก teaser แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมตื่นเต้นมากๆเลยตอนนี้ยังสั่นเช็คเช็คอยู่เลยว่าดูของจริงจะขนาดไหน
อ่าฮะ
ยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์แล้วก็ช่วยกันเชียร์ด้วยครับผม
โอเคช่วย
ก็ดีใจนะคะ รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เด็กสุดเลยค่ะ
อ่า
เด็กสุดเป็นน้องคนเล็กเลยนะคะ ได้รับการดูแลอย่างดีก็ในรอบ สี่สิบ ปีนะคะ ไม่ได้คืนสู่จอจอเงินเลย เพิ่งเพิ่งได้กลับมานี่ก็รู้สึกว่าบทที่วางไว้ให้นี่ไม่เบาเลยนะคะ ร้ายลึกหวานมันเลย <laughs> เดี๋ยวชมเอานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท จี ดี เอส นะคะ แล้วก็น้องบอส และทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสสีดานะคะ ได้กลับเข้ามาสู่จอเงิน เดี๋ยวรับชมได้เลยนะคะ ในหนังว่าจะเด็ดแค่ไหน
ไม่เราครับน้องเก่งฮะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็ตื่นเต้นมากๆครับดีใจมากๆก็อยากอยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ก่อนเพราะว่าครั้งที่แล้วเก่งไม่ได้ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกคนก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทาง จี เอส นะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่สปอนเซอร์ทุกคนแล้วก็ทางดูมันดีครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักแสดงทุกคนด้วยขอบคุณพี่บอสขอบคุณครับครับ
ส่งกำลังใจนะ
ครับผม
ตอนนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหม
เมื่อกี้คุยกับพี่เต้ยบอกพี่เต้ยบอกว่าเก่งสั่นมากเลยเมื่อกี้
อ่าไม่เป็นไรเราสั่นสู้นะครับแล้ว
ครับผมครับผม
feedback รอบๆตัวเป็นยังไงบ้าง
ก็ feedback รอบตัวดีมากๆเลยครับทุกคนแบบลุ้นมากๆติดตามอยากอยากดูแล้วครับบางคนอาจจะเห็นซีนเก่งกับพี่เจฟไปแล้วครับก็
อาจจะ ดูเดือดกันนิดนึงครับผมก็ รอ
ดูเดือดเลยเหรอ
ครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ยังไงก็ไปดูในเรื่องว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็ไปรอดูว่า ตัวจริงนะจะอยู่ฝั่ง พี่หมู หรือว่าฝั่งทองคำก็ฝากดูด้วยครับ
โอเคครับส่งกำลังใจให้เก่งด้วยนะครับ นี่สุดท้ายแล้วครับฝากภาพยนตร์สักนิดหนึ่งนะฮะขอเป็นคุณบอสนะครับแล้วก็เจฟแล้วก็อิงฟ้าแล้วกันครับเริ่มที่คุณบอสเลยครับ
ครับก็ วันนี้เป็นรอบกาล่านะครับ ก็มีตอนสี่โมงมีบางคนได้ดูแล้ว แล้วก็ตื่นเต้นมากพยายามส่องใน Twitter ว่าตอนนี้คือแบบมี feedback ยังไงอะไรเงี้ยครับก็ถ้าใครได้รับชมก็สามารถ
อืม
feedback มาได้นะครับแล้วก็อีก
ครับ
สาม วันหนังจะเข้าแล้วครับ ยี่สิบสอง สิงหาฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ เจฟครับ
ครับผมก็เอ่อเรื่องนี้มันเหมือน เหมือนการปลูกทุเรียนเลยอ่ะมันพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอนจริงแล้วก็ ตัวบทมัน มัน มันสนุกมากแล้วก็ตั้งแต่อ่านผมก็รู้สึกว่าสนุกแล้วแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูหนังจริงๆเลยนะแต่ผมแบบหลายหลายคนอย่างเงี้ยที่บอกว่าได้ดูมาแล้วอะไรเงี้ยก็บอกบอกว่ามันแบบเฮ้ยมันอย่างนี้อย่างนี้อะไรผมพูดไม่ได้นะผมไม่ได้ spoil นะแต่ว่า จริงๆแล้วอ่ะคือผมอ่ะนอนไม่ค่อยหลับวันเนี้ยก็จะเออหน่อยเพราะผมตื่นเต้นมากผมนอนไปสองชั่วโมงเพราะว่าผมตื่นเต้นว่าหนังที่เราทำงานมามาสองเดือนเนี่ย
อืม ครับ
มันจะได้ฉายแล้ว แล้วก็มันก็จะเป็นวันที่แบบผมมีความสุขมากๆแล้วก็ เอ่อเชื่อเถอะครับว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ดูยากมันสนุกแล้วก็พูดถึง message ความไม่เท่าเทียมได้แบบอย่างมีชั้นเชิงจริงๆแล้วก็สนุกในทุกๆ beat จริงไงก็ฝากภาพยนตร์ของพวกเราด้วยกับผมวิมานหนามกับผมยี่สิบสองนี้ครับผมทุกโรงภาพยนตร์นะฮะ
ครับเจฟซาเตอร์ฮะ ปิดท้ายครับอิงฟ้าครับ
ค่ะก็อยากจะฝากวิมานหนามไว้ด้วยนะคะ คือนอกเหนือจากตัวนักแสดงแล้วคือ production ทีมงานทุกคนเราก็ตั้งใจมากๆ สิ่งหนึ่งที่ฟ้าอยากเห็นก็คืออยากเห็นภาพยนตร์ของคนไทยเนี่ย โดยเฉพาะ mood หนังแบบนี้เพราะว่ามันยังไม่ค่อยยังไม่เคยมีเลยดีกว่านะคะ แปลกใหม่มากๆ แล้วก็อยากให้ไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ฝากทุกคนด้วยละกันนะคะ
ฝากแฟนๆด้วยนะครับ เราอยากให้ภาพยนตร์ไทยคุณภาพแบบนี้ไปได้ไกลมากขึ้นเพราะฉะนั้นสนับสนุนกันนะฮะลองมาดูแล้วก็รีบแชร์ต่อกันด้วยแต่เพิ่ง spoil กันนะครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับโปรดิวเซอร์ผู้กำกับและนักแสดงจากวิมานหนามด้วยนะครับ เดี๋ยวทุกท่านอยู่บนเวทีก่อนนะฮะช่วงต่อมาขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท จี ดี เอช ห้าห้าเก้า จำกัดครับบนเวทีเลยนะฮะ และอีกหนึ่งท่านนะครับขอเรียนเชิญครับคุณพิมพ์สิริทองรุ่งโพครับกรรมการผู้จัดการใจสตูดิโอถ่ายภาพร่วมกันนะครับเพราะภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการร่วมทุนกันระหว่างสองบริษัทนะครับ โอเค วันนี้เราจะมีหลายช็อตสักนิดหนึ่งนะครับแฟนๆสามารถเก็บภาพได้ยาวๆนะครับ ด้านหลังนะครับวิดีโอนะครับ เอส เอฟ Corporation จำกัดมหาชนครับ และคุณชนะศักดิ์นิยธีรกุลครับ Head of Regional Marketing Central World ครับ สักครู่หนึ่งนะครับช็อตนี้เป็นช็อตใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีนะครับมองกล้องกลางก่อนนะครับชูมือหน่อยนะฮะกล้องกลางนะฮะ ของวิมานหนามนะครับโอเคครับขออนุญาตนับนะครับ หนึ่ง สอง สามครับ ขออีกหนึ่งทีนะครับกล้องกลางนะครับเสื้อขาวนะครับหนึ่ง สอง สามครับ ยังมีอีกหลายท่านนะครับมีทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะฮะ เรียบร้อยนะครับมีวิดีโอนะครับวิดีโอตรงกลางนี้นะครับ โอเคครับหนึ่ง สอง สามครับ โบกมือได้นะฮะ อ่า ขอบคุณมากนะครับในโอกาสนี้นะฮะขอบคุณพี่จีน่านะครับนะฮะคุณบิ๊มพิมพ์สิรินะฮะขอบคุณ พี่ๆผู้บริหารของ จี ดี เอช รวมถึง partner ทุกๆท่านนะครับ แต่ขอทางโปรดิวเซอร์นะครับแล้วก็ผู้กำกับรวมถึงนักแสดงอยู่บนเวทีต่อก่อนนะครับ เก็บแท่นสักครู่หนึ่งนะฮะ บอกแล้ววันนี้เรามีหลายช็อตนะฮะอีกสักนิดหนึ่ง อ่า โอเคครับช็อตนี้จะขอเป็นโปรดิวเซอร์นะครับผู้กำกับ อ่า และหนึ่งช็อตสุดท้ายวันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณนะฮะคุณบอสกับพี่วันด้วยนะครับช็อตสุดท้ายจะเป็นนักแสดงของเรานะครับบนเวทีนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับวิมานหนามครับวันนี้เป็นกาล่าพรีเมียร์นะครับแต่ว่าหนังจะฉายจริงในวันพฤหัสนี้ฝากเข้าไปดูแล้วก็แชร์กันนะฮะ กล้องกลางนะครับโอเคกล้องพี่ต่อยนะครับเสื้อขาวฮะหนึ่ง สอง สาม นี่นะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยนะครับทั้ง Toyota Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าขอบคุณมากๆนะครับ ให้เก็บภาพอีกสักครู่หนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดจำหน่ายเสื้อวิมานหนามนะฮะที่ จี ดี เอช X กับซึ่งมีด้วยกันหกลายนะฮะเปิดจำหน่ายจำนวนจำกัดที่ เอส เอฟ Shop ชั้นเจ็ดนะฮะสามารถซื้อก่อนชมภาพยนตร์กันได้เลยนะครับเรียบร้อยนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงของเราจากวิมานหนามขอบคุณมากครับ ฝากกันไปด้วยนะฮะ และต้องขอบคุณนะครับทาง Gus d a m Good นะครับรถ The Paradise of Thorn นะครับและ Media Planner ทุกท่านที่ให้การสนับสนุนในครั้งนี้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะฮะใครที่มีบัตรชมภาพยนตร์รอบกาล่าของภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามนะครับหนังฉายสองทุ่มตรงนะครับชั้นเจ็ดมีมุมรถกระบะแล้วก็มุมนั่งเล่นของสวนทุเรียนทองคำแม่แสงให้ถ่ายภาพกันด้วยยังไงขึ้นไปถ่ายภาพได้ก่อนก่อนที่จะเข้าชมภาพยนตร์แล้วก็อยากให้รีบเข้าให้ตรงเวลานะครับ โอเคครับขอบคุณนักแสดงทุกท่านด้วยนะครับเชิญทางนี้เลยนะฮะ อ่าขอบคุณมากนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรชมภาพยนตร์วันนี้นะครับหนังจะเข้าฉายจริงนะครับวันพฤหัสนี้เรื่องวิมานหนามนะครับเพราะฉะนั้นฝากกันด้วย